สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนเรื่องล้างพัดลมนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นต่อไปก็งัด นี่ครับขั้นต่อไปเราก็ใช้เจ้านี่มาขัดนะครับ ถ้าใครมีที่ปัดฝุ่นก็ปัดใช้นั่นก็ได้นะครับ ขั้นต่อไปเราก็วางพัดลมตรงนี้ ก็ผ่านเรื่องด้านนี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ